เวลาสร้างใช้กระดาษตรงนี้นะคะเท่ากับครึ่งแผ่น เวลาเราไปทำให้ลูกค้าหรือว่าไปทำให้คนตัวโตไม่ต้องฉีกกระดาษนะลูกนะไม่ต้องฉีกนะแต่ว่าตัวเนี้ยแม่แบบเขาตัวประมาณอย่างเนี้ย ก็ฉีกได้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าหัวกระดาษตรงนี้เรียกว่าหัวกระดาษวัดจากหัวกระดาษหรือว่าริมกระดาษด้านบนเนี่ยอันนี้ริมกระดาษแต่เป็นด้านบนวัดลงมา10 เซนนะลูก10 เซน10 เซนเส้นที่เราขีดเส้นแรกเนี่ยเขาจะเป็นเส้นคอนะคะ จากนี่นะลูกนะดูนะคะเราจะขีดมาหมดกระดาษเลย อันนี้ริมกระดาษข้างบนนะคะวัดลงมาเท่ากับ10 เซน แล้วเราขีดเส้นแรกเราก็จะเขียนไว้ว่าคอนะคะ เส้นที่ครูขีดต่อไปนี้จะคือริมกระดาษเหมือนกันหนูไม่ต้องวัดก็ยังไม่ต้องวัดเข้ามานะลูกนะเป็นริมกระดาษก่อนเป็นริมกระดาษก่อนจากนั้นริมกระดาษก็อยู่นี่ อันนี้จะเป็นริมกระดาษของด้านหน้าอันนี้จะเป็นริมกระดาษของด้านหลัง ริมกระดาษด้านหน้าคืออันนี้ ริมกระดาษด้านหลังคืออันนี้นะคะ
หัวคนละร้อยร้อย
ขีดริมกระดาษไว้เพราะว่า ตรงนี้ก็คือริมกระดาษข้างบนนะลูกคุณไม่ขีดนะคะเดี๋ยวจะว่าเส้นมันเยอะแยะ
ร้อย
เนาะวัดจากริมกระดาษแล้วว่าหัวกระดาษลงมา10 เซนนะลูกนะ10 เซนขีดเส้น หัวท้ายแล้วก็ขีดเส้นโยงหากันเลย หนูสร้างเลยก็ได้ลูกสร้างในนี้เลยหนูจะวาดเป็นตัวเล็กไปก่อนเหรอกลัวเดี๋ยวหนูไม่เข้าใจ เป็นตัวเล็กเอาตัวจริงเลยลูก เอาตัวจริงรอ
แล้วก็ดึง
กำกับเส้นไว้นะคะว่าคอนะคะ เส้นต่อไปนะคะเราจะหาเส้นเอวเส้นเอวได้จากยาวหน้าเช่นยาวหน้าตัวมาตรฐานชุดคือ34เราจะใช้34ถ้าเกิดไปวัดใคร32ก็ต้อง32ไปวัดใคร35ก็ต้อง35นะลูกนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย34เราก็จะวัดจากนี่ลงมาคอเนี่ยลงมาเท่ากับเอว จากคอวัดลงมาเท่ากับเอวตัวนี้34 เซน เดี๋ยวดูนะลูก
ได้อยู่
วัดจากเส้นคอลงมาเท่ากับยาวหน้าเป็นเส้นเอวเท่ากับ34นะลูกนะ34 เซนแล้วก็วัดลงมาเลย34
แล้วทำยังไงดี
เดี๋ยววัดจากคอลงมานะลูกนะ34พอเราได้34ปุ๊บนะคะเราแบ่งครึ่งเลยนะลูกแบ่งครึ่งเลย34ก็เท่ากับ17ดูนะลูกนะไม่ต้องยกไม้บรรทัดบ่อยๆพอแบ่งครึ่ง
ลองเขียนบ้าง
พอ 34แบ่งครึ่ง17 17ก็จะกลายเป็นอะไรเป็นอก จากอกกับคอก็แบ่งครึ่งจากอกกับคอแบ่งครึ่ง
แล้วก็หมุนอันนี้
ก็ 8.5 ขยับไม้บรรทัดได้นะลูก
ลองเย็บดู
เอว อก บ่าแต้มไว้อย่างนี้นะลูกนะเราจะได้ตรงนี้นะคะ
ด้านเนี้ย ตัวเนี้ยด้าน
วัดมานะคะจากคอลงมาเป็นเอว
ต่อ
จากเอวกับคอแบ่งครึ่งเป็นอก
17
จากอกกับคอแบ่งครึ่งเป็นบ่า
8.5
นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขข้างหน้าเนี่ยได้เท่าไหร่
ตอนแรกก็
ตัวเลขของข้างหลังจะได้เท่ากันนะคะแล้วก็มาแบ่งที่ตัวนี้เหมือนกัน34นะคะ17แล้วก็8ครึ่ง แล้วเราก็จะขีดเส้นนะคะ
ลองเหยียบดู
ขีดเส้นแนวนอนนะลูกนะโยงหากัน
ลองเหยียบดู ได้ยินไหม เออ อันเนี้ยลองเหยียบ อันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยที่เราหมุนอะมันจับตัวนี้ใช่ไหมลองดูมันย้ำ
มันย้ำใช่ปะ
ตามนี้นะคะ
โอเค
ออกมาจะเป็นตามนี้
ยกสูงขึ้น แล้วก็หมุนมาตัวนี้
เวลาเราแต้มไปทีเดียวเลยเวลาเราขีดมันง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็
วัดจากนี้ลงมา10เซน หนู mark ไว้นะลูกนะ10เซนแล้วก็มา20เซนอย่างเงี้ย10เซนแล้วก็20เซน mark ไว้ทีเดียวเลย นะคะ แล้วก็มา mark ไว้ที่ชิ้นหลัง10เซน20เซน ขีดเส้นแนวนอนนะลูกนะขีดเส้นแนวนอนหากัน สะโพกบน แล้วก็สะโพกล่าง บางคนเขาก็จะบอกว่าสะโพกเล็กสะโพกใหญ่นะ ได้คอ บ่า อก เอวสะโพกบนสะโพกล่างครบหมดแล้วนะคะแนวขวางนะคะต่อไปจากริมกระดาษด้านขวามือของเราเราจะวัดเข้า2เซน วัดเข้า2เซนเนี่ยจะเป็นเส้นกลางหน้าเป็นแนวติดกระดุม
ไอ้ตัวแบบเนี้ยเวลาเราวางผ้าก็คือคร่าวๆตรงนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราทำเสื้อสวมหัวเหมือนหนูใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเป็นลายผ้าชิ้นต่างหาก
สวมหัวก็ไม่ต้องใช้
เนี่ยตัวเนี้ย
นะคะ
มันจะหา ที่จะมาเย็บอีกแล้ว
แต่นี่ครูทำเป็นกลางๆไว้ก็ใช้นะคะลูก
เจาะมานี่เลย
วัดเข้ามา 2เซน
คอกงไง เจาะตัวนี้คอกงเจาะตัวนี้
2เซน mark ไว้ก่อนนะลูกนะ mark ไว้ก่อนนะ
ตัดตรงนี้ออกมานี่เลยไปวางต่างหาก
mark ไว้ 2เซน
อันนี้กำลังต่างหากแล้วตรงนี้เอาก็
จนหมดเลยนะคะ mark ไว้เป็นตอนๆไปอย่างนี้ แล้วเราก็ขีดเส้น ที่คอเนี่ยขีดไปหมดกระดาษเลยนะลูก ก็จะเท่ากับ2เซนนะคะ ข้างบนนี่ขีดมาให้สุดเลยลูก ที่เราขีดเข้ามา2เซนเมื่อกี้ เรียกว่ากลางหน้า นะคะจุดที่เกินออกมา2เซนคือเป็นจุดกระดุมนะคะจุดเขาเรียกจุดเกยกระดุมเกยกระดุมก็แบบนี้ดูจากเสื้อครูนะลูก นี่ไง เส้นที่เราวัดเข้ามา2เซนก็คือเส้นกลางของกระดุมของตัวนี้เนาะอีที่มันเลยออกไปก็คือ2เซน เข้าใจนะลูกนะกลางตัวก็คืออันนี้ที่เรามีเม็ดกระดุมเนี่ยคือกลางตัวนะคะอันนี้ก็คือกลางหน้านะคะ กลางหน้านะคะ หน้าเราได้แล้วต่อไปนะคะต่อไปเนี่ยเราจะมาหาคอเสื้อ กฎของมันนะคะตายตัวก็คือกว้าง6เซนครึ่งสูง6เซนครึ่งบางสูตรบางตำราก็ใช้7เมื่อก่อนครูก็ใช้7นะแต่ว่าเวลาเราทำไปปุ๊บครูก็จะเอามาปรับครูจะปรับลงทุกครั้งเลยก็เลยให้เหลือ6ครึ่งนะคะวัดเข้ามา6ครึ่งแล้วก็สูง6เซนครึ่ง 6.5 กว้างนะคะลูกแล้วก็สูงตั้งฉากไปนะลูกนะ 6.5 สูงก็ 6.5 บางสูตรเขาใช้7นะคะเราก็ไม่ต้องสงสัยนะอันนี้กูมาปรับใหม่
อาจารย์นัน จ๋า เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์เลย
ขีดเลยลูก พอขีดเสร็จแล้วนะคะจากคอสูงเราจะวัดต่ำลงมาใช้4เซน จากคอสูงนะคะเราจะวัดต่ำลงมาใช้4เซน คอสูงอยู่ที่ 6.5 นะลูกตรงนี้นะคะ จาก 6.5 เราจะวัดลงมา4เซนจะอยู่ที่นี่4เซน วัดจาก 6.5 ลงมา 4 เซน จากนั้นนะคะเราจะขีดเส้นไหล่ฟ้าง ไหล่ฟ้างเนี่ยตอนเราวัดตัวนะลูกเราจะวัดจากปลายไหล่ด้านหนึ่งถึงอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไหล่ฟ้างมันจะต้องหาร2ไหล่ฟ้างตัวนี้38 18 18ไหล่ฟ้างข้อที่8นะลูกนะดูข้อที่8นะ หาไหล่ฟ้างหาร2เท่ากับไหล่ฟ้าง38หาร2ได้19ขีดเส้นไหล่ฟ้าง ผ่านจุดแบ่งครึ่งผ่านจุดแบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นหนูจะต้องเอา19ตั้งตัวเลขไว้ตรงนี้ที่กลางตัว นะคะหนูตั้ง19ไว้อย่างนี้นะลูกตั้งอย่างนี้นะลูกนะเอา19อยู่ที่กลางตัวลูก
กูจะไม่จะเที่ยง
แล้วเราก็ขีดนี่ไปอย่างนี้เลย มาปุ๊บตรงนี้เราก็เขียนตรงนี้ไว้ว่า19นะลูกนะ แต่เราเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้คือกลางตัวผ่านจุด4เซน มาให้สุดนี่ให้ได้19นะคะ ไหลได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจุดไว้แล้วเนาะจุดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บจากไหล่ตรงนี้เราเสร็จละไถลงมาเป็นอะไร บ่าหน้า บ่าหน้าเราไถลงมาเป็นบ่าหน้าเพราะฉะนั้นจะต้องหาบ่าหน้าข้อที่9หาร2หาบ่าหน้าหาร2บ่าหน้า34หารด้วย2เท่ากับ17นะคะให้วัดจากกลางหน้าเข้ามาแล้วจุดไว้ก็คือวัดจากกลางหน้าตัวนี้เข้ามาให้ได้17 17จุดไว้นะคะมาร์กไว้เฉยๆนะคะเมื่อกี้ครูลืมเทไหล่นะเทไหล่ไป บ่าหน้าหาร2เท่ากับ17เส้นนี้เส้นบ่านะลูก17จุดไว้แล้วนะคะเราจะขีดเส้นโยงจากปลายไหล่เฉียงลงมาหาบ่าหน้า เมื่อเราได้บ่าหน้าแล้วนะบ่าหน้าที่เราต้องการจากนั้นลากเส้นโยงลงมาโยงจาก19มาหา17
อันนี้สี่ใช่ไหมใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้
แค่นี้นะคะพักไว้แค่นี้
วัดให้ได้จาก
เห็นไหมคะเราไล่ลงมาถึงบ่าหน้าแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปอกนะคะ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จหนูได้ไหมลูก
ยังนะคะ
บ่าหน้าหารสอง บ่าหน้าหารสองสูงคอสูงอยู่ไหนคอสูงอยู่ไหนลูกไปหาปลายไหล่ จากคอสูงไปหาปลายไหล่ เฉียงเลยนะคะ เส้นที่เราขีดณบัดนี้ที่เราขีดอยู่นะก็คืออันนี้นะลูก นี่มีตะเข็บใช่ไหมลูกตะเข็บไหล่อันนี้แหละ เส้นที่เราขีดเมื่อกี้เนี่ยก็คือตะเข็บไหล่ของตัวนี้ เนาะ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราลงมาที่บ่าหน้านะคะหาเท่ากับบ่าหน้าหาร2หนูดูบ่าหน้า บ่าหน้าหาร2บ่าหน้า34หาร2ได้17วัดจากกลางหน้าไป ให้ได้เท่ากับ17แล้วก็มาร์กไว้ วัดไป17ลูก ตอนนี้มันง่ายอยู่ตัวเลขของครู เดี๋ยวตัวเลขของเราสิเดี๋ยวตัวเลขของเราสิมันจะมีปัญหานะลูกนะ ตอนนี้ตัวเลขของครูเขียนไว้ว่าบ่าหน้า17เขียนไว้บ่าหน้า17จากนั้นเราจะขีดเส้นโยงจากปลายไหล่ลงหาบ่าหน้า ปลายไหล่เมื่อกี้ไหล่เราอยู่ที่ไหนลูกไหล่นั่นแหละขีดโยงไปเฉียงเฉียงนั่นแหละถูกต้องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเส้นที่เราขีดหน้าบัตรนี้เมื่อกี้นี้ที่เราขีดนะก็คือตัวนี้นะลูกนะหนูดูนะจากปลายไหล่เฉียงปั๊บลงมาอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะคะถึงบ่าหน้าแล้วต่อไปปุ๊บก็อกนะคะ ข้อที่10นะคะข้อที่10หารอบอกด้านหน้า เท่ากับรอบอกบวกหลวมตอนเราวัดตัวเราวัดไว้ยังไงพอดีถ้าเราไม่บวกหลวมใส่ไม่ได้นะคะทีนี้เสื้อเนี่ยเราจะหลวมเท่าไหร่ เราอยากหลวมเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่เราจริงๆอ่ะถ้าเราจะเอาโค้งๆเลยนะจะบวก15 16ก็ได้
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
จะบวกหลวมเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าตรงนี้ครูให้ไว้แค่ บวกหลวมแค่10 ถึง 12 เซน พอ แต่ถ้าเราจะเอาโค้งๆเลยอ่ะโค้งๆเลยเหมือนจิกโกจิกกีใส่อ่ะ เราก็จะบวกไป15 16 เซนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะเราต้องดูลักษณะของเสื้อว่าเราจะหลวมเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยครูให้บวกแค่10 เซนเนาะ หารอบอกด้านหน้ารอบอกบวกหลวม10 ถึง 12ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่หาร4บวกชิ้นหน้าใหญ่กับชิ้นหลัง1 เซน บวกชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะหน้าใหญ่กว่านะทำไมหน้าถึงใหญ่กว่าเพราะหน้าพอเราด้านหน้ามันมีหน้าอก มีหน้าท้องเพราะฉะนั้นเสื้อก็เลยชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง นะคะบวกหนึ่ง บวกหนึ่งก็คือหน้าใหญ่กว่าหลัง เนาะ นี้เราก็มาดูนะคะเท่ากับรอบอกตัวเนี้ย84รอบอกตัวนี้84เราจะหลวมไป10 เซน84หลวม10หนูเขียนไว้ในนี้เลยนะลูกเขียนไว้ในนี้เลยนะออกเขียนไว้ที่เส้นออกนะลูกเขียน84บวก10เท่ากับ94เอา94มาหารด้วย4เท่ากับ23ครึ่งนะครึ่ง 7.5 23.5 ถ้าเราทำ 23.5 หลัง 23.5 นั่นหมายความว่าเราทำเสื้อหน้าหลังเท่ากัน เสื้อหน้าหลังเท่ากันเขาจะทำกับพวกผ้าโหลนะคะ แต่ว่านี่เราทำงานปักเนี่ยของดีเราทำของดีเนาะ
ดูร้อนเดียว
อ่ะ บวกหนึ่ง
จะตอบนะ
บวกไปอีกหนึ่ง ก็จะเท่ากับ 24.5 วงไว้ว่าเราใช้ตรงนี้ นะคะ วงไว้ว่าเราใช้ที่ 24.5 จากนั้นก็ให้วัดจากกลางหน้ามาแล้วก็จุดไว้นะคะ วัดจากกลางหน้ามาให้ได้ 24.5
แล้วแต่เสื้อผ้า ยังไง
มาร์กไว้แบบนี้ แค่วัดเข้ามาแล้ว mark ไว้นะลูกนะ ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ เดี๋ยวเราค่อยวาดจักรแลนะลูก ทีเนี้ยพอถึงเข้าเส้นโค้งแล้วล่ะ ก็จะให้หักโค้งว่าเราจะโค้งได้ไหม ถ้าโค้งไม่ได้ก็นกแก้วนกขุนทองใช้ไป นะ อ่ะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเลื่อนตรงนี้ไหลลงมาจนถึงสะโพก สะโพกเลยนะ เพราะว่าเสื้อหลวมเนี่ยมันไม่มีเอว แต่เสื้ออย่างที่ครูใส่นะครูหาเอว เพราะว่ามันมีเส้นคัดนะคะ ก็เลยหาเอว แต่ตัวนี้ไม่ต้อง เราก็จะมาหาที่สะโพกเลยนะคะ รอบสะโพกนะคะ บวกหลวมไป 10 เซน แล้วก็ดูนะคะ สะโพก 90 สะโพกจริงเราวัดไว้ได้ 90 เราจะบวกไป 10
แล้วหน้าปีครับ
จะเท่ากับ 100 เนาะ 90 บวก 10 เท่ากับ 100 เท่ากับ 100 นะลูก เอา 100 มาหาร 4 เท่ากับ 25 100 หาร 4 ได้ 25 บวกชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง 1 เซน บวกชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง 1 เซน ก็คือบวก 1 เท่ากับ 26 วงไว้นะลูก ใช้ที่ 26
ตั้งข้างนี้มาเดินข้างนี้ได้ไหม
จริงเหรอ
เราแอบเลย
ก็จะขีดเส้น เส้นที่เราจะขีดต่อไปนี้ก็คืออันนี้นะลูกนะ ทีนี้เป็นเส้นข้างแล้ว โยงกันระหว่างอกกับสะโพก หนูตั้งไม้บรรทัดโยงเลยลูก จากจุดนี้ ยังไม่ได้จุดเลย
ก็คือเส้นตรง
จากจุดนี้นะ จากจุด 26 นะลูกนะ
อะไรอย่างนี้ เส้นนี้จะเป็นจุด
ตั้งไม้บรรทัดนะมันจะเฉียงเฉียงหน่อยนะ
ตรงนี้นะ
เพราะว่านมมันเล็กกว่าตูดเนาะ
หรือว่าออกเฉียงตรงนี้ก็ได้นะ โยงเส้นตรงมาจุดนี้
โยงหากันเลยแบบนี้
แล้วกลับหน้าไปแล้วขีดซิกแซกเลย
อันนี้เป็นคือ
อ้าว เหรอ
ตอนนี้
นะคะ
มันอยู่ที่ข้างนี้มันบางเห็นไหมเนี่ยมันบาง
ทีนี้ พอเราทำเสื้อหลวมปุ๊บเนี่ยเราจะต้องช้อนข้าง
มันเป็นยุคแล้วมันเป็นยุคแล้ว
แต่มันสวย
เสื้ออย่างของครูเนี่ยเวลาครูยกปุ๊บหนูจะรู้เลยว่าครูโค้งเยอะ
ไม่เอาหรอก แต่มันเป็นเดี๋ยวใส่เสีย
ถูกไหมคะ ทีนี้เสื้อเข้ารูปเนี่ยเวลาโค้งเขาจะโค้งตั้งแต่2จนถึง3เซน ถ้าเสื้อปล่อย
มันเดินปกติไงตามันบาง
ก็คือเสื้อหลวมเนี่ยเขาก็จะเก็บข้างประมาณเซนถึงเซนครึ่งแต่ตัวเนี้ยครูขอเก็บเซนครึ่งเพราะอยากให้หนูโค้งสะโพกนะคะ
เรามานั่งเองมันจะจำได้
วัดเอวเข้ามา 1.5
ถ้าฟังอาจารย์เปิดบ่อยๆเราจะจำได้นี่นางเอกเราเปิดดูมันจะออกตาม
1.5 พอ 1.5 เสร็จแล้วเราจะลากเส้นจากนี่นะเฉียงลงมาหา
เรียนใหม่ หนึ่งสอง
1.5 จากอกนะลูก
เดินเยอะ
สี่คน
เนี่ย
จากอกมาหา 1.5
จะทีมีผู้ชายมาสองคนนะหนึ่งปีแต่ไม่ได้ไปไหน
จากนั้นเนี่ยถึงตอนที่เราจะโค้งแล้วนะคะเวลาเราจะโค้งเนี่ยหนูดูนะลูกระหว่างสะโพกบนกับสะโพกล่างให้แบ่งครึ่ง เวลาโค้งนะลูกนะจะได้รู้ว่ามันไปถึงไหน
นี่
ตอนนี้แบ่งครึ่ง
มันต้อง
แล้วเราก็จะโค้งจากตัวนี้นะลูกมาจนถึงตัวแบ่งครึ่ง
ดึงลงมา
จะโค้งจากจุดนี้มาถึงแบ่งครึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้โค้งถ้าเกิดเราใช้ไม้โค้งก็คือตัวนี้
ดึง ดึง ดึง
นะลูกนะเราก็ต้องตั้งอย่างนี้เลยเนี่ยมาอย่างนี้
ดึงไม้ต้องจับไว้ต้องจับไว้
ไม่ใช่
เห็นไหมคะ ถ้าใช้ไม้โค้งแต่ ลองใช้มือดูซิ
ยัง
ลองใช้มือดูซิ
เราก็ออก
เวลาโค้งเนี่ยเราจะโค้งแบบนี้นะลูก ดูแบบนี้นะคะตั้งไม้บรรทัดอย่างนี้เนาะตั้งอย่างนี้ แล้วเราก็ไข่ปลาไว้ลูก ขอลบหน่อยหมึกมันออกมาเยอะ
สวยดีอ่ะ
คือไม่เป็นไร
ที่ถือว่า
แล้วก็ไข่ปลาไว้แบบนี้ นะลองดู ไม่ได้ยาก
เอง
ไม่ได้ยากนะคะ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้ใช้เล่นนะ
ลองดู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวจะโค้งให้ดูเดี๋ยวคุณจะโค้งให้ดูพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็โค้งจักระแลนะลูกนะพอตรงนี้เราได้แล้วดูนะลูกนะ
อืม
ดึง
โค้งจักระแลก็มาอย่างนี้
แต่พอตรงนั้น
โดยที่ไม่ต้องใช้นกแก้วนะลูกนะ ทีนี้มาเดี๋ยวจะโค้งให้ดูจะโค้งมาถึงตัวแบ่งครึ่งนะคะ
30,000กว่า
ตรงนี้เราเก็บเอวน้อยเนี่ยก็ยังพอไหวอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ารูปจ๋าๆเลยเข้ารูปชุดทงชุดไทยแต่ตัวนี้เข้ามาเยอะแบบนี้
ปิดเลยปิดเลย ฮะ
เราก็เปลี่ยนขานี่ไง
เนาะ ทีนี้ดูนะคะเวลาเราโค้งก็มาอย่างนี้
นี่ไงจะเหลือนี่ไง
นะ
ดูครูตั้งบรรทัดมานี่เห็นไหมคะลูก
อ๋อนี่ไง
ขีดมา หมุน
ด้านที่ใส่
เอาตัวเนี้ยมือเนี่ยเป็นตัวดันไม้บรรทัด
นี่ ก็ใส่ไปแล้วก็ มันมีสีลง
ไหนนะ ดูดู มันแล้วเป็นไง
เอาติด
ดูมือดูมือนะคะ ตัวเนี้ยตัว2นิ้วเนี่ยคุณจะดันไม้บรรทัดเนี่ยออกมา
ติดนี่ไงนี่ไง
แล้วก็ตัวเนี้ยนิ้วโป้งมันจะดันเข้าไป
ลืม
เพราะว่าตอนเราตั้งเนี่ยเราตั้งมาอย่างนี้
นี่ไง
อ๋อติดแล้วเหรอ
แล้วเวลาเราตีอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บขยับเห็นไหมคะ
ติดแล้วทำเอง
ค่อยๆขยับขยับขยับ พอมันเข้ากรอบปุ๊บก็จบเลย
อ๋อ
นะ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เวลาเราโค้งตรงเนี้ย pattern เนี่ยเราตั้งอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะโค้งอย่างเงี้ยมาได้โค้งมันก็ไม่
อ้าวแล้วมันจะอยู่ได้ไงเนี่ย
นะ
สวย
มันอยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้ว
เวลาเราโค้งตัวเนี้ยเราต้องจับแบบนี้
อยู่แล้วลองยกดูเด็ก
แล้วก็หันหลังเอาคอเสื้อเนี่ยคอ pattern เนี่ยเข้ามาหาตัวเรา
อ้าวอยู่นะ
แล้วก็ตั้งมือดูมือนะคะ
เราจำได้เหรอ
ตั้งไว้อย่างนี้ เอาดินสอวางไว้ที่นี่ นะคะ ถ้ากระบี่มือหนึ่งเนี่ยตายในดาบเดียวเลยปื๊ดถึงนี่เลยเนาะอันนี้มือรองแล้วกัน <laughs> กระบี่มือรองนะลูกนะ นี่อย่างนี้ลูก
กดนะเออแหละนั่นแหละ
นกแก้วก็นกแก้วนกขุนทองก็ขุนทองเหอะ เสร็จฉัน
นะ เฮ้ย
แค่นี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ
ง่ายไหมลูก <laughs> นะ
ทำไม
ถ้าเกิดว่าเราใช้นกแก้วเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวนกแก้ววางแบบนี้
เฮ้ยพี่ไม่ได้ปักได้ดิเฮ้ยเล็กมาแล้วมาแล้ว
ไม้หนึ่งอยู่ที่นี่ ไม้หนึ่งอยู่ที่นี่แล้วก็วาดปึ้งไปเลย
อ้าวอะไรอ่ะ
นะ แต่มันง่ายเกินไปไง มันง่ายเกินไปแล้วก็เอาอย่างนี้
ระวังเลยแล้วหัวฟูลงไปนะ
ครูขา มีเทคนิคสำหรับคนมือซ้ายไหมคะ
ไหนวะ
<laughs> ต้องหัดโค้งเองใช่ไหมคะ
แต่คงไม่เคยใช้มือซ้าย
นี่
ก็ลองทดลองดู ทีนี้มือซ้ายเนี่ย มันต้องมือนี้ใช่ไหมเวลาตวัดมันต้องตวัดจากนี่ไปนี่
นี่ เห็นไหม อีข้างนอกมันมีขีดเลยป่ะ
ถูกไหมถ้าจากนี่ไปนี่ปุ๊บหนูก็ต้อง
ข้างในมันมีขีดเลยป่ะจุดเลยป่ะ
ยังไงวะ เอาทางนี้ขึ้น โอ้ยอย่าเลยไม่เป็น
เสร็จแล้วเวลาที่
ไม่เดี๋ยวหนูลองดูก่อน
แตะตรงนี้
เอาลองดูลองดู เอาตามความถนัดของเรา
แตะตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะแต่ว่านี่ครูถนัดมือขวา
เสร็จแล้วก็ ปัดขึ้น
เพราะฉะนั้นเราพอเราวางอย่างนี้ปุ๊บมาเนี่ย
ขึ้น แล้วก็ดูตามขีดนะ
เราตั้งดินสอเนี่ยเหมือนวงเวียนนึกออกไหมลูก
เนี่ย หนึ่งขีดก็จะครึ่งเซนแล้วก็เอากระดุมเนี่ย
ไม่ใช่วงเวียนใหญ่นะ วงเวียนที่เขาวาดอะไรว่าเลขาคณิตน่ะ
มาวัดว่ามันเท่าไหร่ สมมติว่า
ตั้งไปอย่างนี้ปึ๊บดูดินสอครูอยู่เนี่ยแล้วมือเราเนี่ยเหมือน
1 เซนก็ให้มันมาเลยถึง1 เซนแล้วยุบ
เออให้มันมีขีด
วงเวียนมันจะไปของมันเองอ่ะ มันอัตโนมัติ
จบ
เฮ้ยมันใส่ไม่ได้
นะลูก เห็นไหมคะ
แป้งอยู่ได้
แต่วงเวียนเนี่ยมันเมื่อก่อนมันจะเป็นแท่งอย่างนี้เนาะแหลมๆแล้วก็ดินสอมันจะอยู่เนี่ยแล้วมันก็หมุน
ไม่เอาไอ้นี่ลงมาเลย
ก็เราไม่รู้เราไม่เคยใช้
ไป เนาะเนี่ยก็คล้ายกันนั่นแหละแต่ว่าเราใช้ตัวนี้
เออ เนี่ย
ไม่มีตัวช่วย
ประมาณ
แต่ถ้าเกิดทำแล้วยังไงมันก็ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ หนึ่งไม่ได้สองไม่ได้สามไม่ได้ปุ๊บก็นี่แหละตัวช่วย
นี่ เลยแล้วเลยแล้ว
แต่พอเราใช้ตัวช่วยไปแล้วเราเริ่มต้นหัดยังไง
เราหลอกเหล็กล็อก
เราก็จะติดกับตัวนี้นะลูกนะ
โอ้โห
แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้
นั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็ยกขึ้นมาดู
แต่มันใช้ไม่ได้กับโค้งทุกชนิด บางทีมันจะมีโค้งอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันก็ใช้ไม่ได้เนาะ แต่ว่ามือเราต้องใช้ได้ด้วย
ต้องลองเอานี่มา
นะคะอันนี้มันได้แค่ตื้นๆ
ว่า
อืม
นะ เนี่ยเราก็จับอย่างเงี้ย
เผื่อมา
เห็นไหมลูก ถ้าหนูโค้งไม่ได้หนูก็เอาตัวนี้เราช่วย
ที่ไม่
นะ